ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ ครับรีวิวส่งงานอยู่หนึ่งกระบอกนะครับที่เหลือก็ ยัง รอเจ้าของทักมานะครับที่เหลือนะครับ รีวิวส่งงานนะครับ ให้ลูกค้า จังหวัดน่านนะครับ จะเป็นหน้าไม้สองระบบนะครับ จะเป็นรางอลูนะครับกระบอกนี้นะครับส่งงานลูกค้านะครับ ครับดูกระบอกแรกกันนะครับตัวนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ กระบอกนี้จะเป็นผายิงหนูนะครับ บอกนะครับบอกนี้นะครับเนาะ จะเป็นรูปรูปทรงคลาสสิกนะครับบอกนี้เนาะ ลาย checker นะครับ ตรงคอกับเจ้ามือนะครับนี่นะครับ ตรงมือจับนะครับ ลาย checker เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ทรงคลาสสิกนะครับ ผายิงหนูนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับผายิงหนูนะครับทักมาได้นะครับเนาะเป็นทรงคลาสสิกประมาณนี้นะครับเนาะ จะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ ปัดเงานะครับสวยๆนะครับเนาะ ฝังลงในเนื้อไม้นะครับครอบไกสแตนเลสนะครับ ไกเซฟนกนะครับ อันนี้จะระยะประมาณเจ็ด เจ็ดสิบห้าเซนนะครับเนาะระยะความยาวนะครับของผายิงหนูกระบอกนี้นะครับเนาะ test แล้วนะครับแม่นๆนะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ ระยะยิงก็ไม่ไกลนะครับ test ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ นี่ครับก็จะยิงลูกเหล็กนะครับ สำหรับผายิงหนูกระบอกนี้นะครับ จะเป็นไกฝังรางนะครับเนาะฝังรางนะครับยึด นี่นะครับยึดสกรูด้านข้างนะครับ ไกฝังรางนะครับเนาะ ครับ ด้านบนตรงคอก็จะแกะลาย checker ประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ครับ พร้อมส่งนะครับกระบอกนี้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับทรงคลาสสิกนะครับ ผายิงหนูนะครับทำขึ้นมาใหม่นะครับกระบอกแรกเลยนะครับเนาะสำหรับทรงคลาสสิกนะครับ เบาๆนะครับน้ำหนัก แต่คิดว่าเบาแน่นอนครับยกยกมือเดียวนะครับสบายๆนะครับนี่นะครับยกยิงมือเดียวนะครับสบายๆนะครับ ครับ อีกข้างหนึ่งก็สั่นตอกได้นะครับสบายๆเลยนะครับเนาะ ทรงคลาสสิกนะครับ ก็ราคาจะไม่เกิน สองพัน นะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะก็จะอยู่ประมาณพันกว่าบาทเนาะ สนใจก็ทักมาได้นะครับพี่น้องพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ไม่ถึง สองพัน นะครับพันกว่าบาทนะครับสำหรับผายิงหนูกระบอกนี้นะครับ ทำขึ้นมากระบอกแรกนะครับเนาะลอง ทำขึ้นมาแล้วก็โพสให้ พี่น้อง เอฟ ซี และลูกค้าได้รับชมก่อนนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ ครับมาดูกระบอกที่สองนะครับ บอกนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้าจังหวัดน่านนะครับเป็นสองระบบนะครับยิง ลูกแปดมิลได้นะครับบอกนี้เนาะ ครับสองระบบนะครับเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นราง ทำสีอโนไดนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ แกะลาย checker ตรงกระโจมมือนะครับคอนะครับ ตรงนี้กระบอกนี้จะเป็นแก้มฝั่งเดียวนะครับแก้มจะลักษณะนี้นะครับแก้มนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับแก้ม ครับ นี่นะครับ แก้มมีฝั่งเดียวนะครับแก้มถ้าเป็นทรงนี้แก้มจะมีฝั่งเดียวนะครับ ครับ กระบอกนี้จะเป็นไม้แดงนะครับเนาะไม้แดงนะครับแล้วก็รางอลูนะครับยิงลูกแปดมิลนะครับ บอกนี้เนาะส่งงานให้ลูกค้าน่าจะส่งพรุ่งนี้นะครับ ครับ นี่จะเป็นครอบไกสแตนเลสสวยๆนะครับสแตนเลส ครับ สนใจทรงนี้ก็ทักมาได้นะครับสำหรับสองระบบนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ทรงนี้นะครับทักมาได้นะครับ บอกนี้จะปิดท้ายอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้นะครับปิดท้ายอลูมิเนียมนะครับ สำหรับกระบอกที่สามนะครับจะเป็นทรงกำคอเหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ จะเป็นรางไม้นะครับเนาะรางไม้ไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับรางไม้ธรรมดานะครับ แต่กระบอกนี้จะพิเศษขึ้นมาคือปีกโรลเลอร์นะครับโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ห้าสิบเซนนะครับจะเป็นออกมินินะครับ กระบอกนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบนะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ ชักอยู่ที่หกสิบห้านะครับ ทิ้งปลายประมาณสามสิบนะครับบอกนี้เนาะ พี่น้องท่านไหนสนใจทรงออกมินินะครับทักมาได้นะครับกระบอกนี้นะครับ แม่นๆนะครับกระบอกนี้นะครับ test มาแล้วนะครับ ครับ ชักหกสิบห้าทิ้งปลายสามสิบนะครับปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ทรง กำคอนะครับ แก้มก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งเดียวเหมือนกันครับฝั่งเดียวเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ฝั่งหนึ่งเรียบๆนะครับ นี่นะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆนะครับ กระบอกนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับเนาะ สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็ค่าจะส่งสองร้อยนะครับ สำหรับมินิกระบอกนี้นะครับกำคอเนาะสนใจทักมาได้นะครับเนาะ พร้อมส่งนะครับ ครับ นี่นะครับฝากผายิงหนูนะครับเนาะทำขึ้นมากระบอกแรกนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็ สั่งได้นะครับสเปคไหนนะครับความยาวเท่าไหร่นะครับสั่งได้นะครับสำหรับผายิงหนูนะครับเนาะ ลูกดอกก็จะแถมไปนะครับเนาะลูกดอกเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ลูกดอกเป็นลูกดอกเหล็กหัวพอกนะครับ ครับสำหรับยิงหนูสันตอกนะครับเนาะ เบอร์โทรนะครับติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ มี รูปแบบสวยๆก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ